สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็เราก็มาถึง วันสุดท้ายของอาทิตย์ได้นะ วันศุกร์แล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์ ขอให้ท่านได้โอกาสนะครับ พักผ่อนนะครับ เตรียมตัวเพื่อจะมีความสุขในวีคเอนด์นี้ ไม่มีอะไรก็กำลังขับรถกลับบ้านนะครับ จริงๆแล้วผมไม่ได้ขับหรอกนะ ก็มีผู้ช่วยที่แสนจะดีนะคุณนิกนะ ขับกลับไปอยู่นะ ก็ก่อนจะถึงบ้านก็คิดมาคุยกับเพื่อนๆกันแล้วกัน วันนี้จะเปิดนะ ใครมีคำถามอะไร อัปเดตอะไร อยากรู้เรื่องอะไรก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ หรือจะมาพยายามตอบคำถามของท่านนะ ถามอะไรก็ได้นะ กัญชากัญชงกระท่อมการเมือง ลองดูมั่ง แต่ก่อนอื่นนะครับ เมื่อวานเนี่ย ผมได้ไป ผมได้โอกาส ไปเจอกับคนที่ใกล้ชิด ท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชามากนะครับ ก็ถามเขาดูว่าท่านนายกรู้สึกยังไงตอนนี้นะครับ เขาบอกว่าท่านนายกก็ยังสู้นะ ยังสู้นะ ก็ยังไม่อยากที่จะเลิกเป็นนายกนะครับ ในภาวะนี้ เขาก็บอกว่าผลงานของซาอุเนี่ยก็เป็นผลงานอันหนึ่งที่ท่านนายกได้ทำให้กับประเทศไทย เพราะว่าผมไม่เถียงนะ ผมพูดตลอดว่าการที่คืนพันธมิตรได้กับซาอุเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ก็คุยไปคุยมาเนี่ย ผมก็ถามว่าเราท่านนายกคิดยังไง เกี่ยวกับการที่บิ๊กป้อมกับธรรมนัสเนี่ย ได้กำลังเล่นเกมการเมืองกับท่านนายกเนี่ย เขาก็ตอบว่าทางเราก็เตรียม นี่จากปากเขานะ ไม่ใช่ปากผมนะ ทางเราก็เตรียมแน่นอน เราก็ต้องเตรียมพรรคใหม่นะครับ เพื่อรองรับนะครับ ถ้าเกิดคุณประยุทธ์จันทร์โอชา มีปัญหาเกิดขึ้นกับพรรคพลังประชารัฐต่อไปครับ เขาก็ยังเชื่อนะครับ อยู่ดีว่ามีประชาชนอีกเยอะ ที่ยังไงก็ยังอยากให้ท่านนายกเนี่ยเป็นนายกต่อ ผมก็ไม่พูดอะไรนะ ผมก็นั่งเฉยๆ แต่เขาพูดสิ่งหนึ่งขึ้นมานะ ที่ก็ทำให้คนไทยทุกคนต้องเข้าใจว่า mindset ของกลุ่มท่านนายกเนี่ยเป็นยังไง คือผมก็ไม่อยากให้คนคิดมากนะ กับคำพูดอันนี้ แต่มันเป็นเรื่องจริงแค่นั้นเนี่ยว่าเขามีอะไรอยู่ในมือ คุยไปคุยมาก็เรื่อง สองร้อยห้าสิบ สวเนี่ยก็ยัง ก็ยังโผล่ขึ้นมาอยู่ดีในการเจรจาหรือคุยกัน งั้นก็แน่นอนครับ ถ้าท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชายังคุม สองร้อยห้าสิบ สวอันนี้ได้ เข้าใจเลยเขาไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่าคุณธรรมนัสจะคุม ยี่สิบเอ็ด คน เพราะ สองร้อยห้าสิบ มันมากกว่า ยี่สิบเอ็ด อยู่แล้ว งั้นใน การที่ผมได้ไปนั่งคุย เมื่อวานเนี่ยก็ทำให้เห็นว่าท่านประยุทธ์ยังเชื่อมั่น ว่าเขายังอยากเป็นนายกต่อให้ครบแปดปีตาม รัฐธรรมนูญที่เขาคิดว่าเขา เริ่มปีที่ หนึ่งเนี่ยตอนหลังจากเลือกตั้ง ตอนที่เป็น นายกเผด็จการเขาไม่นับ ก็ดีนะก็ดีตรงที่ว่า เขาก็ยังเชื่อมั่นในสิ่งที่เขาคิดว่าเขาถูกอะนะ ผมก็พยายามที่จะฟังอย่างเดียวไม่มีคอมเมนต์อะไร แต่ก็ดูแล้วเนี่ยเหมือนกับว่า จะสร้างภาพยังไง นะครับ คนชื่อประยุทธ์จันทร์โอชากับพรรคพลังประชารัฐเนี่ยน่าจะ แตกแยกกันจริงนี่ก็เป็นข่าวลือที่เราได้มาเยอะนะ เมื่อวานผมก็ได้ยินจากหูผมครั้งแรกว่าน่าจะเป็นเรื่องที่จริง ก็ต้องดูดูกันต่อไปนะครับ แต่ผมก็อดเป็นห่วงไม่ได้แล้วผมก็บอกเข้าไปว่า เศรษฐกิจเศรษฐกิจเศรษฐกิจ นะแล้วก็ถ้าเศรษฐกิจยังเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ยน้ำมันยังแพง ทุกอย่างยังแพงเนี่ยผมก็มองไม่ออกว่า ถ้าท่านนายกตั้งพรรคขึ้นมาเอง แล้วไม่ลอยลำ เราต้องไปพึ่งพาสองร้อยห้าสิบสวเนี่ย อาจจะชนะจริงแต่จะอยู่ได้ไหม ผมก็เตือนเขาไปว่าน่าจะ พิจารณาตรงนี้อยู่ เพราะว่าถ้าชนะแต่อยู่ไม่ได้เนี่ยผมไม่อยากให้ ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยอ่ะนะเกี่ยวกับคนที่อยู่นานเกินไปอ่ะ หรือสุดท้ายเราไม่ฟัง เสียงหรือความรู้สึกของประชาชนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องดูกันต่อไปนะนี่ผมเพียงมารายงานข่าวนะครับกับสิ่งที่ผม ได้ยินกับหูสัมผัสกับตา แล้วก็ได้ ฟัง จากเรื่องจริงมา เรื่องอื่นๆเหรอที่อยากคุยก็คือแน่นอน วันนี้ผมก็ไปเดินในบนถนนสุขุมวิท ก็ข้ามม้าลายสามที ก็ยังจับจุดไม่ถูกนะ ว่าจะรีบไปไหนกันจัง นะรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย นะมารยาทไม่มีกันเลยเหรอ คือคนกับรถเนี่ย นะคนมันแพ้ตลอดอ่ะ ไอ้คุณจะเหยียบเบรก หยุดให้คนเขาข้ามสัก ห้าวินาทีเนี่ย มันลำบากขนาดนั้นเลยเหรอครับคนไทย นะ วันนี้ก็เห็นคนข้ามนะวิ่งกันข้ามทางม้าลาย เหมือนกับไปแข่งโอลิมปิกอย่างนั้นแหละเพราะกลัวโดนกลัวโดนรถชนรถตายกัน นะ หมอกระต่ายเขาก็ เสียชีวิตนะโดยที่ไร้สาระอยู่แล้วตกลงเราจะได้บทเรียนอะไรเหรอ เห็นทางม้าลายปุ๊บก็หยุดแค่นั้นเนี่ย นะคนเขากำลังข้ามอยู่ก็หยุดไม่ใช่ว่าเฮ้ยเขายังข้ามไม่ถึงกูไว้กูก็ไปก่อน เพื่ออะไร เนี่ยมันสอให้เห็น ความมักง่าย ของ คนบางคนในประเทศไทยหรือกลุ่มบางกลุ่มในประเทศไทยเลย มันก็เป็นมักง่ายตั้งแต่ทางม้าลายจน นะ เลือกตัวแทน นะขยะ คือ มันจะมักง่ายกับชีวิตคนไทยมันไม่ได้นะ ผมขอร้องนะ ทางม้าลายมันมีเอาไว้เพื่อให้คนเขาเดินข้ามถนน ไม่ได้มีเอาไว้เพื่อให้คนเขาเล่นสควิดเกม นะยิ่งกว่าเกมกระจกสควิดเกมอีก ไม่รู้ว่าเดินไปตรงไหนแล้วจะตาย นะผมขอ ผมก็ไม่อยากด่าหรือแช่งใครอะนะ แต่ใครที่ไม่มีมารยาทมักง่าย เราก็ ไม่หยุดให้คนอื่นเขาข้ามถนนทางทางม้าลายเนี่ย จริงนะผมไม่รู้จะสาปแช่งยังไงเลยว่า มันทุเรศอะนะก็ ใจเย็นๆกันหน่อยนะ ให้คนเขาข้ามไปก่อน นะสามวินาทีที่มัน คุณต้องหยุดเพื่อให้คนข้ามถนนเนี่ย มันคุ้มกว่า พ่อแม่ต้องเสียลูกไป พี่น้องต้องเสีย นะคนในครอบครัวไปบาดเจ็บกันเยอะ ก็ทางม้าลายก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ มันเห็นเลยว่ามันส่อนิสัยของสังคมไทยเราจริงๆว่า มันมักง่ายนะตำรวจเองเงี้ย ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ยังมีรูปภาพว่าไปหยุดทางม้าลายไม่หยุดเอง เหนื่อยจริงๆเรื่องทางม้าลายเนี่ย นะมันควรจะเป็นนโยบายของประเทศชาติเลยนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะท่านประยุทธ์จันทร์โอชาครับ ท่านควรจะรณรงค์นะ ให้เมืองไทยเลิกความมักง่ายเรื่อง ทาง ข้ามทางม้าลายเนี่ย ก็ไม่รู้นะดูกันหน่อย นะครับ เรื่องอื่นๆก็ ไม่รู้กัญชากัญชงก็ดีขึ้นแต่ก็ยังไม่ perfect นะ หลายคนยังถูกหลอกอยู่นะอย่าถูกหลอกเช็คกฎหมายดีๆกระท่อมก็อย่าถูกหลอกนะครับผมก็เป็นห่วงเป็นใยทุกคนนะ อ่ะมีใครมีคำถามอะไรบ้างผมจะเปิดเวที ให้ถามคำถามนะครับเผื่อใครมีอะไรนะ คุณธนิตถามว่าตู่สู้เพื่อใคร คุณธนิตครับเขาสู้เขาสู้เพื่อตู่ครับไม่ต้องคิดมากครับ เขาสู้เพื่อตู่ครับ ก็ อีกนี่คุณธนิตก็พูดแล้วนะคุณประยุทธ์ไม่มีสมองครับ ไม่จริงครับคุณประยุทธ์มีสมองคนเราเป็นถึงผบ.ฐานสูงสุดนะหรือเป็นนายกไม่ได้หรอกเพราะถ้าเราบอกว่าท่านนายกโง่เนี่ยเขาแปลพวกเราก็โง่บัดซบเลยนะ เพราะยังมีหลายคนที่ยังรับเขาได้อยู่นะ อยากรู้เรื่องเพชรซาอุหายไปไหน ไม่รู้ อยากรู้เรื่องเพชรซาอุหายไปไหน ไม่รู้จริงๆนะมีข่าวลือกันเยอะคนนั้นเอาไปคนนี้เอาไป ก็ผมไม่มีความรู้ดีถ้าใครมีความรู้ว่าเพชรซาอุหายไปไหนก็เป็นแต่ข่าวลือทั้งนั้นตอนนี้ ไม่รู้จริงๆครับอยากรู้เหมือนกันนะใครมีก็ นี่คุณภูจากลาวเลยนะ ลาวเป็นไงบ้างครับโควิดอยากรู้ การบินไทยตอนนี้เป็นยังไงคุณทัศนีถามการบินไทยเป็นยังไงนะครับวันนั้นผมเพิ่งได้กินข้าวนะ กับผู้ใหญ่ ของการบินไทยสองคนนะคำตอบของเขาเองขณะเขาเป็นผู้ใหญ่ในการบินไทยนะคือเจ๊งเป้งเต็งเป้งเต็งเต็งนะครับ ปัญหาของการบินไทยคือจริงๆแล้วมันต้องทำเหมือน สายการบิน Japan Airlines มันต้อง ยอมล้มละลายไปทีนึงเลยล้างไพ่แล้วก็ทำใหม่ แต่ด้วยอะไรนะศักดิ์ศรีของประเทศชาติหรือผลประโยชน์ของบางกลุ่ม ก็ไม่ทำในสิ่งที่ถูกต้อง นะการบินไทยเหรอครับพูดได้ฟันธงเลยเจ๊งเป้งกระเต็งเป้งมีแต่เงินภาษีเราไปสนับสนุน นะให้ผู้ใหญ่ได้อัปเกรด business class first class นะเป็นของเล่นของ รัฐบาลคนรวยทหารจริงๆการบินไทยเจ๊งเป้งครับ มีใครมีคำถามอีกไหม คุณธนิตอีกแล้วเปลี่ยนคนใหม่ก็เหมือนเดิมถูกต้องครับเปลี่ยนคนใหม่ถ้าเราไม่เปลี่ยนถ้าเราไม่เลิกบ่นถ้าเราไม่ take action ถ้าเราไม่เลิกกลัว มหาอำนาจเนี่ย นะครับเปลี่ยนคนไหนก็เหมือนเดิมเพราะทำไมครับเพราะคนไทยเหมือนเดิม ก็ยังขี้กลัวมักง่าย ไม่สนใจเห็นแก่ตัวกันเองด่ากันเองอิจฉาริษยากันเอง นะถูกต้องครับผมเห็นด้วยครับ มีใครจะถามอะไรไหม จิตคนชนมากจิตสำนึกไม่มีนะครับคุณสมเชษฐ์ถูกต้องครับจิตสำนึกสำคัญมากครับ มีใครจะมี อ่ะ โอเคก็ถ้าไม่มีอะไรนะครับผมก็อยาก ขอให้ทุกคนมีความสุขความสบายในเสาร์อาทิตย์นี้ หาเวลาพักผ่อนกันหน่อย นะครับก็เราต้องระวังมากนะเพราะตอนนี้ ถ้ามีการรบกันที่ยูเครนเนี่ยเศรษฐกิจไทยก็ยิ่งจะโดนกระทบอย่างไม่รู้จะยังไงเลยนะ ต้องระมัดระวังกันมากครับ ตอนนี้ทางอเมริกาต้อนรับใบกระท่อมของเราหรือยัง ต้อนรับครับปัญหาคือไม่มีกระท่อมที่จะ ส่งนำไปที่อเมริกาครับ จริงๆแล้วคือ กระท่อมตอนนี้ supply น้อย demand เยอะแต่ก็มีปัญหาใหญ่เพราะว่า เมืองไทยไม่มีกระท่อมที่จะส่งออกไปครับ มีใครมีคำถามอะไรไหม เปิดโอกาสนะครับใครมีคำถามอะไรยินดีเลยนะ โอเคก็ถ้าไม่มีอะไรนะครับ มีโอกาสปฏิวัติกี่เปอร์เซ็นต์ตู่จะอยู่ได้อีกนานไหมคะคุณ ชิมยะนะมีโอกาสปฏิวัติ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตู่จะอยู่ไปอีกนานได้ไหมถ้าฟังจากวงในแล้วก็คือว่าถ้าคนไทยไม่เปลี่ยนนิสัย เราไม่พยายามแก้ไขเรื่องสองร้อยห้าสิบสว คราวหน้าเรายังแตกแยกกันอยู่เขาใช้อำนาจของเขามาคุมเราได้ คุณตู่น่าจะอยู่อีกหกปีเลยครับ แอนนี่เป็นยังไงบ้างครับคิดถึงนะ นัดเจอกันสักวันหนึ่งนะคุณแอนนี่ก็ ทำธุรกิจโยคะนะครับใครสนใจโยคะติดต่อคุณแอนนี่ได้นะครับ อ่ะ ผมให้อีก คำถามหนึ่งนะใครมีคำถามอะไรไหมครับอยากช่วยตอบนะวันนี้นะ จะมีการเลือกตั้งใหม่ไหมคะ มีค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่คงจะไม่มีจนกว่าเดือนมาร์ชปีหน้าเลยนะ เพราะเดี๋ยวสิ้นปีนี้เราจะมีเอเปก เขาอาจจะยุบสภานะ คุณจุนครับแต่ยุบสภาก็ไม่ได้หมายความจะมีการเลือกตั้งนะตอนนี้ผมมองไม่ออกเลยว่าก่อนเดือนพฤศจิกาเนี่ยคือ November เนี่ยจะมีการเลือกตั้งเปลี่ยนนายกได้ยังไง ในการที่เอเปกจะมาประเทศไทยนะ อยากให้คุณทอมวิเคราะห์การเมืองหน่อย วิเคราะห์ง่ายๆครับเขามีอำนาจพวกเราขี้กลัว แล้วก็พวกเราเขาสร้างให้เกลียดกันเองด่ากันเองทะเลาะกันเอง งั้นเขาชนะครับ as long as คนไทยยัง หลงในเกมนะครับที่เขาตั้งให้คือให้เราแตกแยกเขาจะได้ชนะครับนี่คือการเมืองเมืองไทยครับ คุณวุฒิชัยบอกปลูกกระท่อมขายได้ไหมครับขายได้แต่ถ้าปลูกวันนี้ก็ต้องรออีกสองปีนะกว่าจะเกี่ยวใบออกมาเพื่อจะปลูกนะครับ คุณรัตติภาคิดว่าใครจะชนะเลือกตั้งซ่อมหลักสี่ ก็มีอยู่สองคนแค่นั้นนะครับที่มีที่ผมว่ามีโอกาสนะก็คือ ของพรรคเพื่อไทยนะครับคุณอ๊อฟนะ กับของพรรคก้าวไกลนะครับก็น่าจะเป็นสองพรรคใดพรรคหนึ่งเนี่ยแหละ ที่น่าจะดูว่าใครจะชนะผมไม่เชื่อว่าคนหลักสี่จะ ขอโทษทีนะผมจะใช้คำแรงหน่อยนะ หลงกลหรือโง่พอที่จะไปเลือกภรรยาคุณศรีระอีกแล้วนะ หลังจาก สามีเขาทำกับเราได้ขนาดนี้นะไม่ได้สนับสนุน ตรงนี้อยู่แล้ว สำหรับผมเหรอมันเป็นสิ่งที่จะชี้ให้เห็นอย่างนะ ถ้าเพื่อไทยชนะ ก็ทำให้เห็นว่า แปดปีหลังจากประยุทธ์ได้มานำ ประเทศชาติแล้วคนก็ยังรักเพื่อไทยทักษิณอยู่ดีก็น่าจะทำให้รัฐบาลสะเทือน แต่ถ้าก้าวไกลชนะขึ้นมาเนี่ยโอ้โหคราวนี้ซุปเปอร์สะเทือนเลยอะ เพราะมันจะสะเทือนไปถึงทุกระบบของประเทศไทยเลยว่าเฮ้ยคนกรุงเทพเอาก้าวไกลจริงเว้ยก็น่าสนใจตรงนี้นะครับ เพื่อไทยชนะสะเทือนก้าวไกลชนะแผ่นดินไหวเลยครับ น้ำมันแปมแพงหมูแพงทำไมไม่นำเข้าเห็นด้วยเลยครับคุณสมบัติก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็เพราะเขาคิดสั้นไง ต้องป้องกันนู่นต้องป้องกันนี่ทีนี้แล้วสิ่งที่ต้องป้องกันที่สุดตอนนี้คือปากท้องของประชาชน นะครับ ประกันโควิดจะยุ่งไหมครับ อันนี้ก็เป็นข่าวคำถามที่ดีมากนะ บริษัทประกันภัยเนี่ยผมเคยเป็นเจ้าของบริษัทประกันภัยในประเทศไทยนะชื่อว่า Toon Insurance นะ คปภ.จริงๆแล้วมีหน้าที่ดูแลพวกเรานะ แล้วบริษัทประกันภัยพวกนี้กินเงินประกันโควิดไปเยอะเพราะตอนนั้นคิดว่าคนไทยไม่ติดเยอะ พอติดเยอะขึ้นมา เราไปเคลมกัน นี่คือเจ้าสัว เจ้าสัวเล่นคนไทยคือกูไม่จ่ายกูเจ๊งซะดีกว่าทุเรศมาก รัฐบาลต้องเข้ามา แก้ไขตรงนี้อย่างสูงแก้ไขด้วยการอะไร ไม่ใช่ไปอำนวยให้เจ้าสัว หรือเจ้าของบริษัทประกันภัยแต่ต้องมาอำนวยให้ประชาชนที่ยินดีไปซื้อประกันภัย นะไม่ได้ความผิดของเราที่เราติดนี่เป็นความผิดของไอ้บริษัทประกันภัยพวกนี้ที่อยาก เกณฑ์กำไรชิบหาย แล้วก็คิดว่ายังไงถึงเวลากูก็ไม่จ่าย นะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมว่าเป็น failure ของมาคือมาของรัฐบาล นะคือคนรวยเอาเปรียบคนจนได้ตลอด บริษัทประกันภัยพวกนี้ ควรจะอับอายขายหน้า ควรเจ้าของควรจะไม่มีจุดยืนเลย นะครับอันนี้เสียหายมากแล้วทุเรศมากรัฐบาลต้องแก้ไขอันนี้ให้อย่างแรงนะครับ เดี๋ยวดูซิมีอะไรนะครับ คุณทัศนีถามว่าคนไทยที่รักและสามัคคีกันจะมีอีกไหม มันควรจะมีครับ เราเป็น อะไรอะตัวเล่น ของอำนาจของพวกเขาตลอดเขาทำให้เราแตกแยกกันเขาสร้างเหลืองขึ้นมาสร้างแดงเข้ามาสร้างควายขึ้นมาสร้างสลิมขึ้นมาเพื่อให้เราแตกแยกกันเด็กเอาไปประท้วง พอแต่ไปแตะเรื่องที่ บางคนอาจจะเห็นด้วยว่าควรจะมีปฏิรูปก็สุดท้ายแล้วก็ วิ่งหนีจากเด็กกันเพราะ เขาเอาเรื่องนี้มาอ้างให้เราแตกแยกกันได้ตลอดก็แปลกดีนะ ว่าเรา ถูกเราถูกอะไรถูกหลอก แต่คนไทยเรายินดีถูกหลอก นะเพราะเราอยากโดนหลอกอะนะ นะคนไทยอีกเยอะก็ยังเชื่อว่าการไหว้หินบนถ้ำบนภูเขาเนี่ยเพราะมัน อะไรนะ หน้าตาเหมือนงูเนี่ย นะ ดีกว่า เราใช้ วินัยใช้ mindset นะความสำเร็จมาจากตัวเอง นะความล้มเหลวมาจากตัวเอง แต่พอไม่มีอะไรจะพึ่งก็ไปนั่งไหว้ก้อนหินกันก็ไม่รู้ถ้าคนไทยยังเชื่ออยู่อย่างนี้อยู่ก็ ไม่ต้องแปลกใจหรอกครับว่าทำไมเรามีประเทศอย่างนี้ น้ำมันทำไมขึ้นทุกวันเลยคุณสนธยาครับแล้วจะขึ้นอีกเยอะเลยครับถ้าเกิดรัสเซียตัดสินใจบุกกับยูเครนนะครับนี่ก็ supply and demand เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นความผิดพลาดของโลกนะเพียงแต่รัฐบาลไทยรับลูกไม่เป็นแค่นั้นเนี่ย ภูเวล่าถามว่าจอห์นสันแอนด์จอห์นสันคนที่ได้รับวัคซีนควรจะรับ second dose ไหมควรจะรับโดสสองโดสสามโดยที่ไฟเซอร์เลยครับจอห์นสันแอนด์จอห์นสันน่าจะเป็นยาห่วยกว่าซีโนแวคกับซีโนฟาร์มิกนะครับงั้นถ้าคุณได้ก็รีบครับ คิดว่า ซี พี เอฟ ผลิตหมูได้เดือนละกี่ตัวครับ คุณชัยชนะครับต้องชัดเจนครับอันนี้เป็นความผิดพลาด ของรัฐบาลอีกสูงอีกอย่างหนึ่งรู้ตั้งแต่ปีที่แล้วว่าหมูตายเพราะ African Swine Flu อันนี้โทษ เจริญโภคภัณฑ์เบทาโกรโทษไม่ได้ครับ นะครับมันต้องโทษรัฐบาลที่ปกปิด นะครับเรื่อง โรคหมูให้พวกเราตลอด อันนี้จะมีปัญหาไปอีกนานเพราะว่ามาเริ่มผลิตกันตอนนี้ยังไม่แก้ปัญหาเรื่อง African Swine Flu เลยเนี่ยก็มันจะผลิตได้เยอะงั้นหมูนี่ผมฟันธงเลยครับจะราคาไม่ลดลงอย่างน้อยอีกสิบแปดเดือนอีกสิบแปดเดือนครับ คุณพิมพ์ปีนี้จะมีโอกาสปรับตัวใช้ชีวิตปกติไหมคะเหมือนโรคประจำคุณพิมพ์ครับผมขอบคุณกับคำถามนี้มากมันอยู่กับคุณครับ ผมใช้ชีวิตเหมือนปกติแล้วครับ สิ่งเดียวที่ไม่ปกติสำหรับผมก็คือว่าเวลาผมอยู่รอบข้างคนผมจะใส่หน้ากาก แต่นอกนั้นผมปกติแล้วครับผมไม่กลัวการติดโควิดเลย นะครับเพราะผมก็ฉีดวัคซีนแล้วมันอยู่กับเรานะผมอดขำคนไทยไม่ได้ครับคุณพิมพ์อย่างผมบอกตลอดนะ นั่งประชุมกันใส่หน้ากากกันทุกคนไม่ปกติเลยอาหารวางบนโต๊ะปุ๊บถอดหน้ากากกันทุกคน นะไม่รู้หรือว่า มันมันแตกต่างกันยังไงอะนะคนไปวิ่งนะสวนสาธารณะ วิ่งอยู่คนเดียวไม่มีคนใกล้ชิดเลยใส่หน้ากาก นะขี่จักรยานใส่หน้ากากนั่นมันอยู่กับตัวคุณไง วัคซีนมันมาแล้วโควิดมันบอกชัดเจนแล้วว่า OMICRON ติดง่ายแต่ตายยาก มันอยู่กับ mindset แล้วครับนะครับผมผมบอกงี้นะครับ คุณฮิวนะครับเหนื่อยมากค่ะคุณทอมเข้าใจเลยครับ แต่จะเหนื่อยมากแค่ไหนก็ได้คุณฮิวครับต้องเชื่ออย่างนะ พระอาทิตย์จะขึ้นพรุ่งนี้ ถ้าเรายังมีบ้านอยู่มีอาหารกิน มีเพื่อนที่ดี มีคนที่พึ่งพา มีลูกที่เรารักมีพ่อแม่ที่เราอยากดูแล ความสดใสกับชีวิตมันก็จะมานะครับ โอเคก็ มีอะไรไหมครับที่ใครอยากถามอะไรอีก คุณเชเรนถามว่า cost of living เพิ่มขึ้นเพราะว่าดีเซลหรือเปล่า cost of living เพิ่มขึ้นเพราะ supply and demand เชเรน หลังจากโควิดแล้วคุณคุณมี demand เยอะ supply มันน้อยก็ต้องรออีกนานเลยอะ ป่วยโควิดประกันจะได้เงินไหมครับถ้าคุณทำประกันดีนะถามว่าป่วยโควิดจะได้รับเงินไหมถ้าคุณทำประกันโควิดกับบริษัทที่เขามั่นคง และเขามีจรรยาบรรณให้กับประเทศชาติอย่างกับเมืองไทยนะ นะเมืองไทยประกันภัยอะไรอย่างเงี้ยกรุงเทพประกันภัยเนี่ยคุณได้แต่ถ้าคุณไปทำประกันกับบริษัทที่มันทุเรศที่มันเป็นห่วงผลประโยชน์ของตัวมันเองว่าเจ้าสัวจะมี เบนซ์ขับกี่คันเครื่องบินส่วนตัวกี่ลำอ่ะคุณก็ไม่ได้ครับเพราะพวกนี้เขา ไม่อับอายขายหน้าให้กับประชาชนเลยก็อันนี้ก็วัดกระดวงนะคุณไปทำกับบริษัทอะไรอันนี้คปภ.ควรจะเข้ามาแก้ไขปัญหาอย่างอย่างอย่างเต็มที่นะ โอเคถ้าไม่มีอะไรแล้วผมถึงบ้านแล้วนะ หวังว่าวันนี้เป็น session ที่ดีนะ Modify Top คุณทอมไลฟ์สดทุกวันเพื่อวัตถุประสงค์อะไรหลังความสำเร็จขนาดไหน ผมฟังนักข่าวนักวิจารณ์พูดเยอะแต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย ผมไม่มีวัตถุประสงค์เลยเลยครับนอกจากให้ข้อมูลกับคน ให้กำลังใจกับคนคุณ Modify ครับ แล้วก็หวังว่าให้ความรู้ให้คิดแนว คนเราบางทีทำอะไรไม่ต้องมีความหวังที่จะได้อะไรกลับเลยครับ นอกจากได้โอกาสพบปะสังสรรค์กับพี่น้องประชาชน และถ้าผมให้อะไรได้ดีที่สุดคือผมอยากให้กำลังใจครับ นะครับแล้วก็หวังว่าผมให้ความรู้นะคุณ Modify คุณชัยยุทธคุณทอมครับผมสงสัยจังทำไมไม่ยอมให้เด็กไปโรงเรียน เด็กกิน คุณทัศคุณ เห็นด้วยนะครับคุณชัยยุทธครับเด็กควรจะกลับไปโรงเรียนได้แล้วครับเด็กควรจะกลับโรงเรียนไปได้แล้วครับเรากำลังจะสร้างสังคม เยาวชนกลุ่มใหม่ ที่ไม่รู้วิธีเข้าสังคมเลยคุณชัยยุทธครับผมเห็นด้วยล้านเปอร์เซ็นต์เลย นะอันนี้ก็ฝากไปให้รัฐมนตรีกระทรวง ศึกษานะเด็กอยู่บ้านเนี่ย นะไม่ได้ครับต้องให้กลับไปไปโรงเรียนแล้วครับ คุณสนธยานักการเมืองทำไมเขาไม่ถูกกันครับทำไมเขาไม่ร่วมมือกันคุณสนธยาครับอย่าเข้าใจผิดนะครับนักการเมืองไทยเขารู้จักกันครับเขาสนิทกันครับเขาแสดงละครครับเพราะเขารู้ว่าพวกเราเนี่ยสุดท้ายแล้วก็คือ ยอมเขาทุกคน นักการเมืองผมเห็น ด่ากัน ทะเลาะกันสุดท้ายแล้วก็ จับเอวกัน กอดคอกันนั่งกินเหล้าด้วยกัน อย่าเข้าใจผิดครับพวกนี้เขารู้หมดเลยครับ ว่าพวกเราโง่กันแค่ไหน จากกิจถามว่าคุณทอมพูดถึงนายกไปซาอุ ผมพูดครับเป็นสิ่งที่ดีครับอะไรชมเราก็ชม การที่ท่านนายกไปซาอุแล้วก็คืนพันธมิตรระหว่างประเทศเป็นสิ่งที่ดีมากครับ โอเค ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมถึงบ้านแล้ว เป็นคำถามที่ดีนะที่มีน้องเมื่อกี้ก็ถามว่าคุณทอมทำไลฟ์ทำไมเนี่ย ตอบอย่างเดียวเลยครับ เพราะผมอยากทำ และการที่ผมทำไลฟ์ ผมไม่คิดว่าผมเบียดเบียงทำร้าย แล้วก็ทำให้คนอื่นลำบาก งั้นผมขออนุญาตนะครับขอให้ผมทำต่อครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ